คลิปนี้จะขอคุยเรื่อง Hellhound นรกสั่งล่าครับ สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเค นิติเทพครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พี่โอจะคุยยาวรวดเดียวแบบ 10 นาที ไม่มีการตัดต่อ long take นะครับ ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex ที่อำนวยความสะดวกให้พี่โอทำคลิป YouTube TikTok นี้ได้อย่างง่ายดายตอนนี้ก็ทำลงใน Facebook เพจโอเคนิติเทพด้วยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือสัปดาห์นี้แหละหนังเข้าวันที่ 20 มิถุนายน 2567 สัปดาห์นี้มีหนังเข้าทั้งหมด 6 เรื่องตามโปสเตอร์นี้เลย นี่เรื่องนี้คือคลิปที่เราจะคุยกันคลิปนี้นะครับ ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งทำไปแล้วเรื่องหมอผี X ไม่ใช่หมอผี Exorcist เรื่อง The Exorcist นรกสิงสาบเรื่องนี้พี่โอคุยเป็นคลิปแรก แล้วก็เรื่องนี้จะคุยเป็นคลิปที่ 2 เรื่องต่อไปเนี่ยคลิปที่ 3 ที่ 4 ก็จะเป็นหนังญี่ปุ่น 1 เรื่องนะครับ 52 Hz แล้วก็หนังญี่ปุ่นผสมไต้หวันอีก 1 เรื่อง เรื่องชื่อรักเรายังคิดถึง 18 คูณ 2 ส่วนอีก 2 เรื่องพี่โอไม่มีโปสเตอร์มาแสดง แต่ มีการ confirm ยืนยันจากเพจ จากเว็บช่องของเพื่อนบ้านที่แสนดีรูปหล่อของเรานะครับ น้องการซิตูซีบอกว่าเรื่อง Shakespeare Must Die เป็นเรื่องที่ดีมาก น่าดูมาก ก็สมควรดูเป็นอย่างยิ่ง ถ้าพี่โอชอบอานนท์ แล้วก็ชอบ ศรัทธาอำนาจ อนาคตอะไรเนี่ย ก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะครับ พี่โอก็ว่าจะไปหาดูแต่ว่ามีโรงฉายให้ดูแค่ 4 สาขาของเครือเมเจอร์เท่านั้นเอง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่พี่โอก็ค่อนข้างเคารพนับถือศรัทธาพี่สืบนะครับ บุญส่งนาคกู้ แต่หนังเรื่อง My School ของพี่สืบ ฉายเฉพาะภาคอีสานแล้วก็ภาคกลาง 2 แห่งโดยที่ไม่ได้เข้าในเครือเมเจอร์ด้วยพี่โอก็น่าจะพลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับสรุปว่าสัปดาห์นี้พี่โอจะคุยถึงหนังเพียงแค่ 5 เรื่องที่เข้าฉายจาก 6 เรื่องนะครับ ก็ นี่เป็นตัวรอบสื่ออันนี้พี่โอจะบอกว่ายังไงดี เกรงใจเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มากเนรมิตหนังฟิล์มด้วย 3 เรื่องนี้รวมกันคะแนน เอาเป็นว่า52 นี้ละไว้ก่อนนะครับ 52 นี้เป็นของค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม อันเนี้ยเฉพาะ 2 เรื่องที่พี่โอไปดูกับทาง Major Cineplex นะครับ ขอบคุณ Major Cineplex อีกครั้งหนึ่งที่ให้ชวนพี่โอไปดูหนัง แล้วก็เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี แล้วก็ให้สถานที่ถ่ายทำให้สื่อมาสำหรับพี่โอใช้คุยนะครับ 2 เรื่องที่ได้ไปดู รวมกันคะแนนไม่ถึง 10 คะแนน <laughs> เศร้าไหม ครับ แล้วนี่เราจะคุยกันถึงเรื่อง Hellhound ก็เดาเอานะว่าเรื่องไหนพี่โอให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปดูก็ได้ คลิปนี้คุยเรื่อง Hellhound นี่พี่โอที่จริงแล้วเนี่ยตอนที่ดูหนังจบนะครับ อันนี้เราเปิดเผยได้เลยไหมคือพอดูหนังจบเนี่ยพี่โอตั้งใจว่าจะทำคลิปคุยกับน้องบูมที่เป็น เพื่อนเฟซมาจากเพจหมาแกะหนัง แล้วก็มาร์ตี้วอชมูฟี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาในนามไหนนะครับ ก็คุยกันว่าเรื่องนี้มันน่าสนุกมันน่าจะเป็นหนังฝรั่งปนไทย แต่ว่ามีคนไทยร่วมแสดงด้วยนะครับกำกับโดยคุณโจชัวดิกสัน แล้วก็นำแสดงโดยหลุยส์ ขอแว่นตาอยู่ไหน พี่โอ กลัวจะอ่านนามสกุลผิดหลุยส์แมนดิเลอร์นะครับ ซึ่งหลุยส์แมนดิเลอร์เนี่ยชื่อขึ้นคนแรกแต่ไม่มีรูปในโปสเตอร์ครับ ต้องมาดูด้านหลังนี้ อันนี้ต้องขอขอบคุณทาง เมเจอร์นะครับที่มอบ ของที่ระลึกนี้ให้ด้วย เป็นซองอย่างดีซองสวยมากเลยครับ น่าสะสมอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้เพิ่มคะแนนได้นะครับเนี่ย <laughs> มีรูปด้านหลังนี้นะครับ นักแสดงมีหลุยส์แมนดิเลอร์มีปัญญายิ้มอำไพปัญญายิ้มอำไพหลุยส์แมนดิเลอร์นี่ เป็น เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงปัญญายิ้มอำไพก่อน นั่นคือเก่งลายพรางนะครับ ตอนที่คุยกับน้องบูมเป็นคลิปสั้น พี่โอ ถามน้องบูมว่าเก่งลายพรางมีผลงานภาพยนตร์มาก่อนไหมเพราะพี่โอไม่เคยชมนะครับ ก็ น้องบูมก็บอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรก แต่พอเราลงคลิปนั้นไปแล้ว มีคุณผู้ชมให้ความเห็นมาว่าเก่งลายพรางมีผลงานมาหลายเรื่องแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องมวยโค้กของ A24 อันนี้พี่โอพูดตามที่เขาเม้นนะ ก็ ไม่ได้ดูเขาบอกว่าดีดีน่าดูคุณผู้ชมที่ได้ดูแล้วก็สามารถมาอธิบายเพิ่มเติมมาแสดงความเห็นเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาแสดงได้ดีทีเดียวถึงแม้ว่าอาจจะมีคน ที่ไม่ถูกใจรูปลักษณ์ไม่ถูกใจ บุคลิก character เขาบ้างนะครับ ก็ ให้มาดูมาพิสูจน์ว่าผลงานการแสดงของเขาเป็นอย่างไร แต่คนที่ไม่ต้องพิสูจน์แล้วดีแน่นอนก็เนี่ย <laughs> วิทยาปานศรีงามเป็นนักแสดงที่อินดี้รับบทสมทบในหนังต่างประเทศหนังพูดภาษาอังกฤษหลายเรื่องครับเรื่องนี้ก็แสดงดีเป็นตัวหลักด้วยสองคนนี้เป็นตัวหลักแต่ความจริงแล้วยังหลักไม่เท่าหลุยส์ แมนดิเลอร์นะครับซึ่งไม่มีในโปสเตอร์ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าโปสเตอร์นี้เป็นโปสเตอร์และโปสการ์ดที่ โปรโมทในเมืองไทยก็เลยเอาคนไทยมาขึ้นนะครับ วิทยาปานศรีงามแล้วยังมีสหจักรด้วยนะครับสหจักรก็อันนั้นรับบทสมทบแต่สองคนนี้เป็นคนค่อนข้างหลักที่ยืนเรื่องตลอดยังมีนักแสดงนำหลักอีกเรื่องหนึ่งรู้สึกจะชื่อวินัย ไปไหนละอ้าวไม่มี แสดงเป็นนักมวยนะครับพี่โอขออ่านให้ฟังกันแล้วกันนะครับ Hellhound นรกสั่งล่าเป็นผลงานกำกับเรื่องแรกของโจชัวริกสันผู้กำกับชาวอเมริกันที่เลือกมาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ในประเทศไทย ภาพยนตร์เรื่องนี้เขียนบทโดย นิโคล่าเดลาแฟร์ผู้กำกับชาวอิตาลีที่หันมาเขียนบทในช่วงล็อกดาวน์จากโควิด -19 รู้สึกว่า พระเอกของเราก็จะเป็นชาวอิตาลีด้วยนะครับระหว่างเขียนบทเขาได้มีภาพของตัวละครอย่าง โรเลโนว่าจะต้องเป็นหลุยส์แมนดิเลอร์นี่คือพระเอกซึ่งไม่มีในโปสเตอร์เท่านั้นที่จะมารับบทนี้เช่นเดียวกับตัวละครทาที่มีภาพของเก่งลายพราง ไว้ในหัวตั้งแต่เริ่มมาเขียนบทนี้ผู้กำกับชาวอเมริกันเนี่ยแต่พี่โอหาข้อมูลหลังจากนั้นนะครับหาข้อมูลหลังจากที่ ดูแล้วรีบกลับบ้านต่างคนต่างรีบแยกย้ายเลยไม่มีใครได้ทำคลิปพี่โออยู่รอน้องบูมหน้าโรง ในรอบสื่อน้องบูมก็ไม่เห็นพี่ที่ไปด้วยเขาพูดว่า <laughs> เขาบอกว่าหนังอย่างนี้ให้ลงสตรีมมิ่งเขายังไม่ดูเลยก็ไม่รู้หมายความว่ายังไงนะพี่โอชวนเขาดูในรอบสื่อ <laughs> แสดงว่าให้ดูฟรียังโกรธอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ก็แล้วแต่ความเห็นแต่ละคนนะครับแล้วพอหาข้อมูลในคอไม่ได้พูดในเวลานั้นเนี่ยถ้าพูดในเวลานั้นพี่โอจะมีกระแสมีพลังงานลบจากคนรอบข้างแล้วอาจจะพูดในลักษณะที่ค่อนข้างเป็นแง่ลบก็ได้แต่เมื่อมาหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเนี่ยปรากฏว่าทาง IMDb เขาตีสัญชาติว่าเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ไทยโดยผู้กำกับชาวอเมริกัน คือจัดอยู่ในหมวด หนังไทยนะครับถ้าเป็นหนังไทยเนี่ย ทำให้เกิดคะแนนบวกขึ้นมาทันทีเลยพี่โอว่านี่มันเหนือมาตรฐานของหนังไทยพอสมควรเลยนะ ทั้งฉากแอคชั่นทั้งภาพที่สวยงามคือภาพเนี่ยดูเป็นภาพหนังต่างประเทศเลยแล้วแอคชั่นดีมากแอคชั่นต่อสู้เนี่ยสนุกมากครูนุ้ย English ได้คุยกับพี่โอก่อนที่พี่โอจะทำคลิปนี้ครูนุ้ยก็ยังชอบเรื่องนี้บอกว่าไปดูเอามันดูเอามันดูได้เลยนะครับแล้วตัวเนื้อเรื่องอ่ะถึงแม้เนื้อเรื่องบทเนี่ยมันจะ ค่อนข้างไม่ถูกใจเราก็แล้วแต่นะครับแต่การแสดงเนี่ยไม่ด้อยเลยถ้าบางคนพูดว่าเรื่องนี้เป็นแอคชั่นเกรด B มันก็ถือว่าเป็นหนังที่ดูได้นะหนังแอคชั่นเกรด B ที่สนุกสนุกก็มีเยอะหนังแอคชั่นเกรด B ที่ให้ความบันเทิงกับคนดูได้ก็มีเยอะนะครับอ่านต่อย่อหน้าที่ 2 ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องที่ 2 ของเก่งลายพรางเอาละมีข้อมูลไม่ได้อ่านตอนนั้นนะครับหลังจากสร้างชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันในวงการภาพยนตร์ทั้งในและต่างประเทศจากภาพยนตร์เรื่อง A Prayer Before Dawn ทั้งยังได้รับเชิญไปเดินพรมแดงที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ร่วมกับทีมนักแสดงและผู้กำกับทำให้เขาเป็นที่จับตาทั้งในและต่างประเทศในฐานะนักแสดงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในครั้งนี้เก่งลายพรางกลับมาอีกครั้งกับการร่วมงานในภาพยนตร์ต่างประเทศอ้าว ในใบนี้บอกว่าภาพยนตร์ต่างประเทศใน IMDb บอกภาพยนตร์ไทย เรื่อง Hellhound นรกสั่งล่ากับบทบาทที่เจ้าพ่อที่ถูกหมายหัวจากนักฆ่าที่มาตามล่าตัวเขาถึงในประเทศไทย ถ้าเรื่องนี้เป็นต่างประเทศจะคุณผู้ชมที่ดูคลิปพี่โอมาตลอดนะจะจำได้ว่าถ้าเป็นหนังไทยพี่โอจะมีคะแนนช่วยถ้าเป็นหนังต่างประเทศพี่โอไม่ช่วยนะครับแต่อันนี้เอาเลยสำนักหนึ่งบอกใช่สำนักหนึ่งบอกไม่ใช่ก็เอายกความดีให้ แล้วกันนะครับก็คือพี่โอก็อยากช่วยเหลือคนไทยอยากจะให้คะแนนคนไทยมากขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ให้คะแนนช่วยกันละกันเรื่องย่อครับลอเรโนนักฆ่ารับจ้างเห็นไหมชื่อลอเรโนจะบอกว่าลอเรโนนี่คือพระเอกนะครับสองคนนี้เป็นนักแสดงสมทบลอเรโนพระเอกหน้าตาคล้ายๆทอมฮาร์ดี้นะพี่โอนึกว่าทอมฮาร์ดี้มา พร้อมจะทำทุกอย่างทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังต้องช่วยเหลือเพื่อนเก่าอย่างเซตานก็คือนี้นะครับวิทยา กับงานสุดท้ายในการตามหาตัวเจ้าพ่ออย่างทาในประเทศไทยนี่ปรากฏว่าพี่เก่งเป็นตัวร้ายนะครับ ตอนแรกพี่โอนึกว่าพี่เก่งเป็นพระเอกพอพี่เก่งมีตัวร้ายก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าบุคลิกท่าทางลักษณะเขาเหมาะนะครับ งานนี้ไม่เป็นตามแผนที่วางไว้เมื่อเส้นทางนำพาเขาต้องกลับมาพบกับเพื่อนเก่าอีกคนหนึ่งอย่างพอนี่ก็น่าจะเป็นเนี่ยแวงคลอตคลอะไรก็ไม่รู้นี่แหละครับก็ ดูหนังเรื่องนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะดูเอาความสนุก ดูเอาความมันดูฉากแอคชั่นนะครับแต่เหตุผล หลายเหตุผลไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้ตั้งแต่ต้นเลยว่า ทำไมดูมัน ดูคือผู้ว่าจ้างที่ให้ มาฆ่าคนเนี่ยมันไอคนนรกเนี่ย สัปดาห์นี้มีนรกสองเรื่องเลยนะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็นรกใช่ไหม ครับนรกสิงสาบนรกสั่งล่า รวมกันสองเรื่องไม่ถึง10คะแนนเต็ม20นะครับก็ เงินมากเราจะเห็นว่าเขามีเงินมากในเรื่องนะครับแต่ว่า นักฆ่านี่ดูไม่ใช่คนนี้นะหลุยส์แมนดิเลอร์เนี่ยดูอนาถาดูยากจนแล้วก็ดูบอกว่าสิ้นไร้ไม้ตอกอ่ะ ดู อาจจะเป็นเพราะทุนที่ต่ำไปนะครับทุนสร้างเรื่องนี้อยู่ที่ 1,100,000 เหรียญสหรัฐอันนี้หาข้อมูลเพิ่มเติมจาก IMDb ก็คะแนนใน IMDb พี่โอเปิดเผยเลยแล้วกันคนโหวตคนมาลงคะแนน350 คนได้ไปทั้งหมดเฉลี่ย 4.3 เต็ม 10 นะครับสำหรับพี่โอให้เรื่องนี้ 4 เต็ม 10 อันนี้มีคะแนนช่วยแล้วแต่ว่าหักคะแนน อย่างแรงตรง บทภาพยนตร์ที่หลายอย่างหลายตอนไม่สมเหตุสมผลการฆ่าคนที่ ไร้มนุษยธรรมเกินไปของพระเอกนะครับ คือแล้วตอนสุดท้ายตอนจบเป็นตอนที่ทำร้ายจิตใจพี่โอมากฆ่ากระเทยทำไม กระเทยนั้นก็อยู่ข้างพระเอกนะ กระเทยก็มีศัตรูคนเดียวกับพระเอก ศัตรูร่วมกับพระเอกอะก็ แล้วไปฆ่าเขาคือเขาจะฆ่าศัตรูของพระเอกก่อนพระเอกก็เลยยิงอีนี่เลย ยิงตายแล้วพระเอกจะได้ยิงศัตรูเองคือตรงนี้ไม่แย่มากๆนะครับ ไม่ เป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุผลที่พี่โอ ไม่ชอบที่สุดตรงนี้หักหลายคะแนนทำให้เรื่องนี้ไม่ผ่านสำหรับพี่โอนะครับก็เลยให้4เต็ม10แต่นี้ได้คะแนนช่วยแล้วนะก็ สำหรับครูนุ้ยน่าจะสงสัยตรงตอนจบที่พระเอกโดนเจาะกระบาลนะครับ อันนี้พี่โอขออนุญาต spoil โดยไม่บอกล่วงหน้า ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับท่านที่ดูมาถึงท้ายคลิป แต่ไม่มีใครดูถึงท้ายคลิปหรอกมีน้อยมากนะครับ ก็ ถามว่าเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมพี่โอก็อยากจะบอกว่า พี่โอไม่ได้หาเหตุผลให้กับเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าถามพี่โอเลยนะครับ พี่โอก็ดูแล้ว ถ้าพี่โอตอบว่าใช่หรือไม่ใช่แสดงว่าพี่โอเข้าใจหนังเรื่องนี้ทะลุปรุโปร่งก็สรุปว่าพี่โอก็ดูเอาความบันเทิงเท่านั้น แล้วก็ดูซ้ำได้ครับเพื่อความบันเทิงใครที่ชอบแอคชั่นดูได้ครับ ก็พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง พี่โอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันทั้ง 3 ช่องทางนะครับ YouTube TikTok Facebook เปิด Twitter แล้วนะ X นะครับ แต่ว่าก็โอเคนิติเทพเหมือนกันแหละ ติดตามกันไว้ก่อนยังไม่ค่อยได้ลงอะไรนะครับ พบกันคลิปต่างๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นรกสั่งลาบ อร่อยเลย